ศึกแห่งการแย่งชิงบัตร ยังไม่จบไม่สิ้นเป็นยังไงบ้างบิวกิ้นกับเออ
มันรุนแรงมากอ่ะ
เขามาดูพีพีกัน
โอ้โห
เอา
พีพีเขาฮอต
เออ
เขาเป็นถึงอ่า global brand ambassador
ใช่พี่แล้วหนูจะไปสู้อะไรพระเอกหนังพันล้านอ่ะ
เออ
เรื่องนี้หนูเล่นหนูก็แบบหวาดหวั่นอยู่เนี่ยหนูจะไปเล่นสู้เขาได้ยังไงอ่ะ
ไม่เห็นหวั่นเลยอยู่ในกองไม่เห็นจะหวั่นเลย
มันความรู้สึกหลังจากที่เห็นว่าบัตรมันโซเอาภายในรวดเร็วมากสองรอบ
ยังไง
ก็ดีดีใจดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่
ครับ
เอาเอาจริงคือก่อนก่อนที่จะเปิดขายบัตรอะไรเงี้ยผมก็มีคุยกับพีพีมีคุยกับพี่เบลแล้วก็ทีมอะไรเงี้ยว่าว่าจริงๆแล้วมันเป็น อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยการที่เราทำคอนเสิร์ตในสเกล
อืม
อ่าศูนย์สิริกิติ์
อืม
สี่ฮอลล์แล้วหมายถึงว่า capacity ในจำนวนเนี้ยผมว่ามันเป็นมันเป็นความท้าทายแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วจุดประสงค์คือเราเราอยากจะให้ทุกคนที่ ที่อยากจะมาดูเราอยากจะมาเจอกันในในในการทำโชว์คอนเสิร์ตคู่ครั้งนี้ครับซึ่งไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำกันอีกไหมหลังจากนี้เนาะเพราะครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ไม่อยากให้ใครได้พลาดกันมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะหมด
ใช่ไม่คิดว่ามันจะหมด
เนาะ ไม่คิดว่ามันจะหมดแล้วก็แล้วก็แล้วก็หมดมันก็เลยเหมือนกับว่าผมผมก็มีผมก็ช็อกนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่า เออดีใจอ่ะดีใจที่หมายถึงว่าแฟนๆทั้ง ในประเทศต่างประเทศรวมถึงแฟนๆทุกๆทั่วสารทิศอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะมาดูโชว์ที่เราสองคนตั้งใจทำขนาดนี้เลย
ไทย
ตอนนั้นทำไมเราคิดว่ามันจะไม่หมดอะทั้งที่ทุกคนบอกว่าหมดแน่นอนยังก็ไม่พอ
จริงๆหนูว่าตอนแรกหนูก็คิดว่าไม่หมดนะ
อ้าวทำไมคิดอย่างนั้น
ก็
ผมว่ามันเป็นมันเป็นสเกลที่
ใช่ครับ
ใหญ่
ใหญ่
ที่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
เออเออ
มากจริงๆแล้วพอพอเป็นเป็นศูนย์สิริกิติ์สี่ฮอลล์เนี่ยก็คือจริงๆแล้วยังไม่มีใครปิดสี่ฮอลล์มาก่อนด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นสเกลแบบที่
อืม เออใช่
ที่เราไม่คิดว่ามันมันจะมันจะหมดอะเรารู้สึกว่ามันมันมันยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยู่ในจุดที่เรา
เออ
เราโอเคที่เราจะทำแล้วก็แล้วก็มีแฟนมาดูเท่าที่ทุกคนอยากจะมาดูเราก็ happy เลยครับ
ครับ
แฟนๆมาโอดครวญกับเรายังไงบ้างคะคนที่กดบัตรไม่ทัน
มันมัน เออใช่
เปิดรอบเพิ่ม
อ่า
อ่าเปิดไหม
แล้วเปิดไหม
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
ทำไม
ไม่ไหวแล้วนะ ครับ
ก็ ยังมี live streaming ขายอยู่ครับผม
อ่
อ๋อ
ก็ใครที่พลาดไม่ได้มาเจอก็ไปสามารถกดบัตร
า
live streaming ได้
จริงๆสี่หมื่นคนที่กำลังรอเจอเราที่เขามีบัตรแล้วเขาก็แบบเต็มที่แต่ว่าเราถ้าจะเพิ่มอีกเราก็ไม่ไหวแล้วจริงๆใช่ไหม
ก็ผมผมว่าผมว่าด้วยด้วย
ด้วยตาราง
เหตุผลประการต่างๆอะไรเงี้ยเรื่องของฮอด้วยเรื่องของแขกรับเชิญด้วยแล้วก็เรื่องของ
ต่างๆด้วย ครับ
อ่าคุณภาพที่เราอยากจะควบคุมให้ให้ให้โชว์มันยังอยู่ในในในกรอบที่เรามั่นใจว่าเราจะควบคุมและ
ครับ
deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่มาได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ เอาเท่านี้แหละสองรอบสองรอบก็ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเกินฝันไปมากนะครับ
ส่วนหนึ่งของคอน
อย่างอย่างนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะความ พร้อมของเราทั้งสอง
ความพร้อม
พร้อมมาสี่ปีแล้วครับพี่พร้อมทำมานานแล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ล้อเล่น
อ่า
อ่ะส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตเพลงคู่จะปล่อยวันที่สิบแปดพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงฮะเพลงนี้ถึงจะจะจะปล่อยแล้วสิบแปดนี้
ก็เป็นเพลงคู่ของเราสองคนนะครับซึ่งก็เป็นเพลงคู่ในรอบ สี่ สามสี่ปีเลย
สามสี่ปีใช่ครับ
สามสี่ปีที่ที่เราไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเพลงคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะที่พีพีเขาก็ไปทำเพลงเดี่ยวของเขาผมก็ไปทำเพลงเดี่ยวของผมอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือน tease แล้วกันของคอนเสิร์ตว่า mood and tone ของคอนเสิร์ตมันจะเป็นประมาณ
ประมาณ
อ่า
ไหนตอนนี้บิวกิ้นกับพีพีเวลามาทำงานร่วมกันแล้วเติบโตกันมา
ไหน
สามสี่ ปีแล้วกลับมาเจอกันแล้วตอนนี้ทำเพลงประมาณไหน
อ่า เพลงนี้เป็นไงบ้างกินอย่างนี้ยากไหมมันมีความยากไหมเพราะว่ามันประมาณไหนหรือมันยากขนาดไหน
ชอบมากผมชอบมาก
ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบ แบบที่เราสองคนมันไม่เคยทำแล้วกันเพราะว่าที่ผ่าน
เคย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 
เพลงคู่ไงเพลงคู่สองคน
เคยเคยเคย
เห็นไหมพี่
เออ
หนูต้องเจออะไรบ้าง
เหนื่อยเหรอหนูเหนื่อยเหรอ
ใช่หนูต้องเจออะไรบ้างนี่หนูก็ป่วยด้วย
เออ อุ้ย
โอ๊ย
ตายแต่ละวัน
ไออีกแล้ว
แต่ละวันนะ
admit ไหม admit ไหม
แอดมินไหม
ก็ก็เป็นเพลงเป็นเพลงคู่แบบน่ารักน่ารักที่คิดว่าทุกคนน่าจะ
เออ
ไม่นะไม่นะ
ไม่นะอ่าอ่า
เนี่ยพี่ดูผมต้องเจออะไรบ้าง
โอ้โห
ป่วยเหรอป่วยเหรอ
ป่วยด้วยเลย
เออ
ก็เป็นเพลงเพลงป๊อปน่ารักน่ารักเนาะซึ่งซึ่งเหมือนว่าก็อาจจะมีท่าเต้นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้เหมือนว่า
เออ เหนื่อย
ได้ได้มี engage กันได้ลองไปเต้นได้อะไรแล้วก็เหมือนว่าเป็นเพลงที่แบบสนุกแหละพอเราไม่ได้ทำเพลงด้วยกันนานอะไรเงี้ยก็อยากจะทำเพลงที่มันเป็นเป็นเป็น positive vibe ที่ที่มันที่มันมอบพลังงานดี
ใช่ครับ
กี่โมงนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ๆพรุ่งนี้กี่โมงครับ
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
เอ้า
อ้าว
หกโมงหกโมง หกโมงโหไม่รู้ได้ไงเนี่ย
อ้าวที่ส่งไปนึกว่ารู้เนี่ย
พี่พี่หกเช้าหรือหกเย็น
อ่า
หกโมงเย็น
หกโมงเช้า
โอเค
หกโมงเย็น หนูจำผิดไงพี่
อ่ะ เอ็มวี
เออ
เป็นไงบ้าง เอ็ม วี เป็นไงบ้าง
เอ็ม วี ก็จริงๆเรามีปล่อยตัว
เหมือน ปล่อยเค วี ไปแล้วครับ
เค วี ปล่อยไปแล้วแล้วก็
แล้ว
ครับ
มีตัวชิ้นงานหินเล็กๆน้อยๆส่วนอ่าตัว teaser เนี่ยจะปล่อยวันนี้หกโมงเย็นครับ
ครับ เขาสามารถไปดู
โอ
teaser กันนะครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
ครับ